ฉันเป็นคนไม่เที่ยวนะคะทุกคน ดิฉันเป็นคนไม่เที่ยวเลย ดิฉันไม่ชอบเที่ยว เพราะว่าดิฉันไม่ได้เคยเที่ยวมาตั้งแต่เป็นวัยรุ่นไง ตั้งแต่เป็นวัยรุ่นเข้าใจไหมเราบวชตั้งแต่เด็กมันก็จะดี อันนี้เราก็ได้มาจากความเป็นพระเหมือนกันนะ คือเราไม่เที่ยว ไม่เที่ยว มันก็ดี พอเราไม่เที่ยวปุ๊บโอกาสที่เราจะไปแบบหลุดรั่วมันก็ไม่มีใช่ไหมแต่ถ้าเราเที่ยวอาจจะลำบากแล้ว เพราะว่าการไปเที่ยวไปดื่มไปอะไรเราก็จะไปเจอคนเจออะไรบางทีมันก็แบบ น้ำเมาเข้าปากแล้วมันก็แบบ ใช่ปะล่ะ ไม่อยากค่ะเพราะรู้สึกว่าเป็นความสิ้นเปลือง และมันไม่มีสาระแก่นสารหนึ่งทำงานเหนื่อยแล้ว สองกลางคืนแต่ถ้าไปเที่ยวในเชิงที่ว่า สมมติว่าถ้าไปเที่ยวกลางคืนนะฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยโอเคได้ไปหาอะไรกิน อย่างเงี้ยได้ อย่างเงี้ยได้ค่ะแต่ถ้าไปดื่มไปดิ้งไม่เอา ไม่เอาเพราะรู้สึกว่ามันไม่มีประโยชน์กับหนึ่งสุขภาพก็ไม่ดี เป็นข้อเสียกับสุขภาพ สุขภาพก็ไม่ดี เสียทรัพย์เสียสุขภาพไม่เอา แต่ถ้าไปเที่ยวแบบชอบ feeling แบบชอบฟังเพลงนะในร้านอาหารนะชอบเพราะว่าเคยไปตอนอยู่กรุงเทพแบบไปนั่งทานข้าวที่ร้านอะไรว่าเตา ร้านอะไรวะ ที่มันอยู่ตรงเลียบด่วนอะตรงข้ามกับเลียบด่วนอะไปฟังดนตรีชอบไปนั่งกินอาหารแล้วก็ฟังเพลงชอบ feeling แบบนี้ได้ค่ะฟังเพลงตะวันแดง ดิฉันไปตะวันแดงนะดิฉันไปเที่ยวตะวันแดงนะเห็นแบบเนี้ย <laughs> แต่ไม่ดื่มนะแต่ไม่ดื่มแต่ไปฟังดนตรีสดนักร้องเสียงดีมากชอบ feeling แบบเนี้ย ชอบ feeling แบบนี้ เออนั่นแหละใช่ค่ะไปฟัง แต่ไม่ได้มีปัญหากับใครที่เขาดื่มนะชีวิตใครชีวิตมันมันไม่เกี่ยวกัน แล้วก็ไม่ได้บอกว่าคนดื่มคือคนไม่ดีไม่ใช่ก็ต้องแยกแยะก่อนมันคนละเรื่องกัน ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของใครของมันมันไม่เกี่ยวกัน การหาความสุขความสำราญ เป็นเรื่องของใครของมันเป็นเรื่องของใครของมันขอแค่ว่า เราทำแบบนั้นแล้วเป็นแบบนั้นแล้วไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครก็พอ เช่นเมาแล้วไม่ทะเลาะวิวาทกับใครไม่ไปต่อยตีกับใคร ก็พอเมาแล้วไม่ขับรถชนใครก็พอก็ไม่เดือดร้อนใคร เข้าใจไหมมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดเข้าใจป่ะ เมาแล้วคุมสติได้เมาแล้วกลับบ้านนอนไม่เดือดร้อนใคร ก็ไม่ใช่ความผิดใช่ปะล่ะ เข้าใจไหม เดี๋ยวจะหาว่ามีปัญหากับคนดื่มไม่มี ตับใครตับมันค่ะ